รักไม่พังแน่แค่รู้สามสิ่งนี้นะคะ วันนี้เราจะมาในโหมดของคนคลั่งรักกัน เออ สามสิ่งที่ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับข้อแรกจริงๆมันก็เป็นประสบการณ์ตรงจากตัวเราเองเลย คือการเป็นผู้ฟังที่ดี การรับฟังเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวตัวเราเอง หรือว่าแฟนของเรา คู่สมรสของเรานะคะ หลายๆครั้งจากประสบการณ์ตรงของซูซี่เนี่ย ไม่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อน กับแฟน กับคนในครอบครัว กับลูก หรือกับใครก็แล้วแต่ ข้อแรกที่สำคัญมากๆก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดี การรับฟัง เราแค่ฟังว่าจริงๆแล้วเขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา มันเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เป็นการเคารพ เออ เป็นทั้งผู้ฟังที่ดีอะเนาะ แล้วให้เกียรติเขา คือเราแค่รับฟัง แล้วจับประเด็นให้ได้ว่า แท้ที่จริงแล้วอะ เขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเรา ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเรากลับ กลับไปเป็นธรรมชาติของตัวเราเอง แค่กลับไปเป็นผู้ฟังที่ดี และทีเนี้ยการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีอ่ะ เราจะจับใจความได้ หรือเราจะเริ่ม มันก็จะเริ่มไปสู่ข้อที่สอง ก็คือเราจะเข้าใจว่าคู่สนทนาของเราเนี่ย หรือว่าแฟนของเรา คนรักของเรา เพื่อนของเรา ลูกของเรา พ่อของเรา แม่ของเรา หรือพี่น้องของเราอ่ะ เขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเรา มันจะไล่มาเป็น step by step เริ่มจากการที่เรากลับไปสู่ธรรมชาติของเราเลย คือการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน ทีนี้พอเราเป็นผู้ฟังที่ดีปุ๊บ เราจะเริ่มละ จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการในข้อที่สอง ก็คือการทำความเข้าใจ จริงๆคนแรกเลยนะ คนแรกที่เราควรฟังและทำความเข้าใจมากที่สุดคือตัวเราเอง เราต้องให้เวลากับตัวเราเอง ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีกับตัวเราเองได้อะ เราจะสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ได้เลย เริ่มที่ตัวเราเองก่อน พอเราเริ่มโตขึ้น เราจะเริ่มพูดน้อยลง แล้วเราก็จะเริ่มเป็นผู้ฟังที่มากขึ้น แล้วเราก็จะค่อยๆไล่เรียงประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยได้รับมา และสิ่งนี้แหละที่มันจะก่อให้เกิดความเข้าใจ บางสิ่งบางอย่าง เอ้ย ทำไมมันดูเข้าใจง่ายจังเลย เพราะเราเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้น สถานการณ์แบบนั้น ผู้คนแบบนั้น สภาพแวดล้อมแบบนั้น มันเลยทำให้เราเกิดความเข้าใจ เราจะเริ่มเปิดใจ เปิดใจรับฟังผู้อื่น เลยส่งต่อไปสู่การเปิดใจที่จะเข้าใจผู้อื่น บางคนเขามีแบบเหตุการณ์หรือสถานการณ์ มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากจะพูดให้เราฟัง บางทีเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ เขาแค่ต้องการผู้ฟังในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารออกไปแค่นั้นเอง ทีนี้พอเราเริ่มเป็นผู้ฟังที่ดี มันจะส่งต่อไปที่การเข้าใจ แล้วพอเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการของการเป็นผู้ฟังที่ดี เริ่มเปิดใจรับ เริ่มเข้าใจ มันก็จะเข้าไปสู่ ข้อที่สาม เฮ้ย ทำไมไวจังเลย หนึ่ง สอง สาม ข้อที่สามก็คือ เราจะกลายเป็นพื้นที่สบายใจหรือพื้นที่ความปลอดภัยให้กันและกัน พอเราเริ่มโตขึ้น เรียนรู้อะไรมามากมายเนี่ย จริงๆแล้วเราจะรู้เลยว่าชีวิตเราเริ่มกลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติที่มันเรียบง่าย ที่มันโคตรเรียบง่ายเลย เราไม่ได้ต้องการอะไรมาก เราแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟังเรา เราแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเรา และเราเพียงแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นพื้นที่สบายใจและเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเรา ที่พูดมาทั้งหมดอะทุกคนก็จะคิดว่าเราจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มันออกนอกตัวเราไป หรือว่าส่งความคิดความรู้สึกนี้ออกออกไปข้างนอก จริงๆแล้วอะทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มต้นที่ตัวเราเอง พอเราเป็นคนที่รับฟังตัวเอง คือเราจะเริ่มเริ่มตระหนักรู้มากขึ้น เราจะรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร เรากำลังรู้สึกอะไร เราจะเริ่มรับฟังและทำความเข้าใจกับตัวเราเองมากขึ้น